สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ กับบทวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ วันนี้ในค่ำคืน Monday Night นะครับ ก็ยังคงพูดถึงฟุตบอลลีกชั้นนำนะ วันนี้หลักๆเลยก็จะมี ลาลิกาสเปนครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เก็บมาฝากกันก็จะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ อ่ะไปว่ากันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเกมหนึ่งคู่วันนี้ในลีกกระทิงดุนะครับ ก็จะเป็นมายอร์กาเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ มายอร์กาครับปีนี้ถือว่าออสตาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นทีมเล็กเป็นทีมกลางตารางนะแต่ว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด นะครับ มี สิบเจ็ด คะแนนจาก สิบ นัดนะครับ ก็เท่ากับบิลเบาเลยทีมเยือนวันนี้ก็มี สิบเจ็ด แต้มเท่ากันนะครับ ผลงานถือว่าดีทั้งคู่นะครับ มายอร์กาชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ แล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับ ส่วน บิลเบา แพ้แค่เกมเดียวเหมือนกันจาก เก้า เกม แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยชนะไปถึง หก นัดนะครับ ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะ การเล่นในบ้านนะครับ บิลเบาฟอร์มดีมาก แต่ว่าเกมเนี้ย ต้องไปเยือนคู่แข่งนะครับ ต้องไปเยือนมายอร์กาต้องบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเจ้าบ้านก็เป็นทีมที่เหนียวแน่น แล้วก็มีทีเด็ด เป็นทีมนอกสายตานะ คือคนไม่ค่อยมองไม่ค่อยพูดถึงเยอะ แต่ว่าผลงานดีมากๆนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าโอกาสเปิดกว้างจริงๆนะครับ เพราะว่าโอเคแหละบิลเบาอาจจะเป็นทีมที่ชื่อชั้นเหนือกว่า แต่ว่าการไปเยือน อ่า มายอร์กาวันนี้ถือว่าไม่ง่ายอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนเรื่องของสถิติที่ผ่านมาเนี่ยการเจอกันของทั้งคู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบิลเบาที่ทำได้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับ คือไม่แพ้เลยตลอดช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาบิลเบาชนะได้ สอง เกม แล้วก็เสมอ สาม นะครับ ครั้งล่าสุดที่มายอร์กาชนะบิลเบาได้นี่คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เปิดบ้านชนะไป สามสอง นะครับ เกมนี้ทางมุมมองของต่างประเทศครับเขาบอกว่าให้เหมือนเหมือนกันนะสูสีมากคือ จะเป็นเจ้าบ้านชนะก็ได้ ทีมเยือนชนะก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากเรื่องของกำแพงที่เปิดมาวันนี้เนี่ยผมคิดว่า วัดใจทางฝั่ง ทีมเยือนดีกว่าบิลเบาเป็นทีมที่จะบอกว่ามีทีเด็ดในเรื่องของเกมรุก มีนักเตะที่สามารถตัดสินเกมได้อยู่หลายคนเลยนะครับ โดยเฉพาะนิโก้วิลเลียมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้อย่างน้อยเชื่อว่าบิลเบาไม่น่าแพ้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะบุกชนะได้เหมือนกัน ตัดสินกันที่เรื่องความเด็ดขาดนะครับผม ส่วนทางฝั่งของ อ่า ทางฝั่งของ อ่าอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสนะครับผมเป็นเกม ระหว่าง เอ วี เอส เจอกับปอร์โต้นะครับคู่นี้ส่วนตัวมองว่าใสๆเลยนะเพราะว่าเรื่องของคุณภาพทีมชื่อชั้นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันห่างชั้นกันมากๆนะครับ ถึงแม้ว่า เอ วี เอส จะผลงานดีขึ้นในช่วงหลังนะครับก็ เก็บแต้มได้เรื่อยๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกับปอร์โต้ที่ก็เป็นทีมหัวตารางนะแล้วก็กำลังคั่วแชมป์อยู่นะ อยู่ที่ทางที่มีการลุ้นแชมป์ผลงานดีด้วยนะครับในเรื่องของเกมรุกยิงประตูได้เยอะแล้วก็ชนะมารัวๆนะครับเพราะว่าเกมนี้ครับผมว่าปอร์โต้มีโอกาสชนะสูงมากนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ขาดนะครับเพราะว่าปอร์โต้เองช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีโปรแกรมเตะค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวก็มีบอลถ้วยในประเทศมีบอลยุโรปนะครับมีบอลลีกอีกนะครับผมว่าเกมนี้อาจจะมีอาการล้าสะสมมาบ้างนะครับเชื่อว่าเกมนี้ อาอาจจะเป็นปอร์โต้ชนะแต่อาจจะเหนื่อยนะครับอาจจะไม่ขาดอาจจะแบบเฉือนๆนะครับ สองหนึ่ง ไม่ก็ หนึ่งศูนย์ เพราะว่าเกมนี้น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผม สรุปนะครับสองคู่วันนี้ที่ เลือกเชียร์กันนะครับก็อาจะมีในส่วนของบิลเบาแล้วก็อีกคู่หนึ่งปอร์โต้คิดว่าชนะไม่ขาดนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน สวัสดีครับ